สวัสดีครับท่านที่สนใจในโซลาร์เซลล์ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ไร่ข้าวโพดกินแดด 4 นะครับผม ข้าวโพดกินแดดชุดที่ 4 นะครับตอนนี้เป็นแผง Suntech นะครับแผง Suntech 340 โวลต์นะครับผม Suntech นะครับ10 แผ่นนะครับ จะอยู่ที่กำลังไฟ 340 วัตต์นะครับ จ่ายให้กับมอเตอร์ submerse นะครับขนาด 2 แรงม้า เป็นมอเตอร์ AC 3 เฟสนะครับ แบบ 220 โวลต์นะครับผม กินกระแสอยู่ที่ 6 แอมป์ 7 แอมป์นะครับ โดยควบคุมมอเตอร์และแปลงกระแสโดยอินเวอร์เตอร์ปั๊มของ NOVEM นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 3 แรงม้า 3 เฟส 220 โวลต์ รุ่น 11 แอมป์นะครับ ก็ใช้งานได้ดีครับผม เนี่ยแผงก็ยัง เนียบๆอยู่เลยนะฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ ใช้กับข้าวโพดนะฮะแปลงนี้ 10 ไร่นะครับ แปลงนี้ข้าวโพด 10 ไร่ ครับผม นะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ฮะแผงใช้มาระยะหนึ่งนะฮะ นี่ฝุ่นหนาพอสมควร แต่เนื้อเซลล์ดีมากครับ แผงชุดนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อ จากช่างดำนะครับชุดนี้เป็นแผงของ PS Solar Cell นะครับ ครับแผงดีมาก กระแสนิ่งๆนะฮะ ให้ดูเนมเพจจริงปะ โอเคเจอละ ชุดนี้จะเป็น Suntech นะครับ กลับหัวนิดนึง ฮะ Suntech จาก PS Solar นี่โลโก้แม่ค้า มองเห็นไหมครับ นี่ฮะซีดีนี้ลอกไปละ นะครับของ Suntech จาก PS Solar 330 วัตต์ครับอ๋อพูดผิดโทษที โอเค330 วัตต์ นะครับผม แผงคุณภาพพรีเมียมนะครับชุดนี้ ไปดูข้าวโพดกัน นี่ฮะ กำลังอยู่ระหว่างผสมเกสรนะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้ผสมมาได้ จะครบ 7 วันแล้วนะครับ นี่ฮะเกสรตัวผู้เกสรดีมากเลย ครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ วิธีผสมเกสร ก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับคลิปเก่าๆ นี่ก็ติดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝักนี่ไม่หลอแน่นอน แปลงนี้ เนี่ยเดิม อธิบายก่อนอีกรอบนึง เดิมข้าวโพดหนึ่งต้นจะมีดอก แล้วก็มีฝัก ใช่ไหมครับในหนึ่งต้นของมันเองเนี่ย เดิมๆเลยข้าวโพดหนึ่งต้นจะเป็นอย่างนี้ ครับผม แต่ของเราปลูกแบบ ต้นตัวแม่เนี่ย จะไม่มีดอกเห็นไหมครับจะถูกถอดดอกทิ้ง4แถวนะครับ 1 2 3 4 5 6 แถว 1 2 3 4 5 6 แถว แล้วก็จะมี ดอกตัวพ่ออีกหนึ่งแถว นะฮะเห็นไหมครับนี่ฮะ ต้นที่มีดอกเนี่ยพอผสมเกสรเสร็จเนี่ยเราก็จะตัดทิ้งนะครับเราไม่เอาฝักนะครับ เอาแค่ดอกนะครับ เนี่ยแถวเนี้ยแถวที่มีดอกเนี่ยเราจะตัดทิ้ง ก็จะสลับกันไปอย่างนี้ทั้งไร่นะครับ แถวดอก1แถวแถวฝัก6แถวนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เสมอกันไปนะครับ นู่นเลย ครับ ก็โอเคครับ ผลงาน โซลาร์เซลล์ชุดนี้ผมถือว่า ลงตัวและสมบูรณ์ที่สุดนะครับ โอเคมากเลยใช้ไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรนะครับ ใช้ได้ดี ครับผม ทุกชุดนะครับ ที่ตั้ง วางระบบแบบนี้ฮะใช้ได้หมดเลย แล้วเราจะไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ อีกแปลงหนึ่ง ก็เป็นระบบแบบนี้เหมือนกัน เป็นใช้กับสายน้ำหยด ทำเมื่อ2แรงม้าคุม พื้นที่10ไร่สบายๆครับผมแล้วติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ